ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในประวัติของเหล่า Deva กันใน part ที่ 3 กันแล้วนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า รายแรกของเราในวันนี้ก็คืออินดาลามอนนะฮะ เขาคือ Digimon สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภทไวรัสร่างสมบูรณ์ ผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของซูเซมอน ปีนักษัตรของเขาก็คือปีมะเมีย เขาเป็น Deva ที่มีนิสัยเย่อหยิ่งนะฮะ ทุกครั้งเนี่ยที่เขาอ้าปากพูดอะไรออกมาก็ตาม ก็จะมีแต่ความขี้โม้ออกมาเสมอเลย แถมยังชอบทำความสะอาดแผงคอแล้วก็ขนหางตัวเองให้วาววับอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็น Digimon ที่แบบรักความสะอาดแล้วก็ขี้สำอางพอสมควร คิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์นะฮะ แต่กลับดูถูกคนที่มีความพยายามอย่างหนักว่าไร้สาระ ในหมู่ Deva นะฮะเขาเนี่ยไม่ถูกกับวาจิลามอนที่สุด ในการต่อสู้เนี่ยเขาจะใช้อาวุธที่ชื่อว่า Treasure Shell นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นแตรรูปร่างคล้ายกับเปลือกของปูเสฉวนในการต่อสู้ ไม่ว่าจะมาฟาดศัตรูรับการโจมตี แล้วก็ปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกออกมาได้อย่างรุนแรงนะฮะ ในอนิเมะเนี่ยเขาออกมาเจอกับอิมมอนก่อนนะฮะ เป็นคนแรกเลย และนั่นทำให้อิมมอนเนี่ยหมั่นไส้เขาเป็นอย่างมากเลยแบบขอหนึ่งหนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าห้ามคนอื่นเข้ามายุ่งเด็ดขาด และดูเหมือนว่าการต่อสู้เนี่ยจะค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อมากๆทำให้พวกทาคาโตะเนี่ยทนดูไม่ไหวต้องเข้าไปช่วยนะฮะ แต่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้แค่ร่างโตเต็มวัยจึงไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เรียกได้ว่าโอ้โหอินดาลามอนเนี่ยออกมาโชว์พาวนานพอสมควรเลย แต่ด้วยพลังของบลูการ์ดและก็คูลูมอนนะฮะทำให้กราวมอนเนี่ยกลายร่างเป็นเมกาโลกราวมอนอีกครั้งหนึ่ง และก็เผด็จศึกอินดาลามอนด้วย Atomic Blaster นะฮะเหมือนกับที่มิฮิรามอนเนี่ยโดนเลย และผลจากการตายของเขาเนี่ยก็ทำให้เบของฝั่งซูเซมอนตายหมดแล้วนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คืออโดมุกหานะฮะหรือ Horn of Desolation เป็นการใช้แรงเป่าจากปอดที่แข็งแรงสร้างคลื่นอัลตราโซนิกใส่ศัตรู ลายที่2นะฮะคึมบิลามอน คือ Digimon เผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนร่างสมบูรณ์ เขาอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเชนวูมอน ปีนักษัตรของเขาก็คือปีชวดนะฮะ เขามีความฉลาดปราดเปรื่องดังนักปราชญ์และก็สามารถคาดการณ์ความคิดของผู้อื่นได้ล่วงหน้านะฮะ ยกเว้นนายเหนือหัวของเขาอย่างเชนวูมอนเท่านั้นที่เขาไม่สามารถคาดการณ์ได้ทำให้เขาติดนิสัยชอบทำให้ศัตรูสับสนด้วยการบอกว่าแกจะทำอะไรเป็นก้าวต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ชอบพูดจาประชดประชันแล้วก็เหน็บแนบ แล้วก็จะจบประโยคพูดด้วยคำว่าชุเสมอนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นก็ แกตายแน่ชุ ฉันชนะแล้วชุ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยถือว่ากากที่สุดในเหล่า Deva เลย แต่เขานะฮะอาศัยพลังจิตที่สามารถควบคุม Treasure Pestle ซึ่งเป็นอันเดียวกันกับของชินดูรามอนในการต่อสู้ได้นะฮะ ในหมู่ Deva เนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่สามารถตอบโต้ท่าวานิจวละของพาจิรามอนได้ เพราะว่าเขามีพลังความคิดที่สูงล้ำนะฮะไม่สามารถขังเขาไว้ในโลกแห่งความฝันได้ ในอนิเมะนะฮะคึมบิลามอนเนี่ยได้ไปเจอกับจูริแล้วก็คูรูมอนก่อนก็เลยทำการไล่ล่าทั้งสองคนนี้นะฮะแต่ถือว่าซวยมากไล่ไปไล่มาดันไปเจอกับการเปิดตัวสุดอลังการของเทพแห่งความตายเลโอมอนนะฮะที่โผล่ออกมาจากสะพานลุงโอ้โหแบบหล่อมากเลยจูริเนี่ยแบบแทบจะเก็บอาการไม่อยู่นะและด้วยความไม่สมเหตุสมผลมันก็เกิดขึ้นนะฮะทั้งที่แบบคึมบิลามอนเนี่ยเป็น Digimon ร่างสมบูรณ์แท้ๆนะฮะกลับโดนเลโอมอนที่เป็น Digimon ร่างโตเต็มวัยเนี่ยซัดสปริวเลยนะฮะเรียกว่าแค่เปิดมาเนี่ยชะตากรรมก็ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วแต่ที่บัดซบก็คือจูรินะฮะโอ้โหแลดูจะชอบเลโอมอนซะเหลือเกินแบบเรียกว่าอ่อยเต็มพิกัดเลยแบบ
อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นเป็นอันขาด
งั้นสายตาแบบนี้ล่ะคะ
ปิ๊งปิ๊งอีก
ถ้าจับปั้มได้จับแล้วล่ะแต่เลโอมอนเนี่ยคือแบบไม่เล่นด้วยนะฮะต้องหาที่หลบภัยต้องแบบหนีตายอ่ะแบบต้องหนีผู้หญิงคนเดียวอ่ะแต่ก็หนีไม่พ้นนะฮะสุดท้ายก็แบบต้องจำยอมไปแต่ระหว่างนั้นนะฮะคึมบิลามอนเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งนึงแล้วบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาจริงนะฮะและเขาเนี่ยก็ได้แยกร่างออกเป็น6ร่างเพื่อลุมเลโอมอนนะฮะแต่ด้วยพลังรักที่เลโอมอนเนี่ยมีต่อจูรินะฮะทำให้เลโอมอนเนี่ยสามารถกำจัดคึมบิลามอนทั้ง6ร่างได้โอ้โหขอเรียกว่าบทจืดจางมากนี่ก็น่าจะเป็นอีกลายหนึ่งนะฮะที่แบบว่าจ้างมาโคตรถูกเลยคือแบบ ลุมนะฮะใช้ร่างตัวเอง6ร่างลุม Digimon ที่ระดับต่ำกว่าตัวเองไม่ชนะแถมยังตายแล้วก็แบบไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของพวกตัวเอกอย่างพวกทาคาโตะเลยนะฮะอันนี้คือแบบตายด้วยเลโอมอนที่เป็นตัวประกอบฉากอ่ะโอ้โหคือแบบน่าจะจ้างมาแบบ เท่าไหร่ดีล่ะน้ำ10 บาท20 บาทเองมั้งแล้วก็แบบไม่ให้ค่าจ้างเพิ่มเติมละแต่ก็เอาเหอะถือว่าทำใจซะนะฮะท่าไม้ตายของเขาก็คือกริมิสะนะฮะหรือว่า Deva โครนเป็นการแบบแยกร่างตัวเองออกมา6ร่างนะฮะในรูปแบบของบาเรียดาว6แฉกแล้วก็จะแบบกักศัตรูไว้ภายในแล้วก็ใช้ Treasure Pressure เนี่ยลุมทุบศัตรูจนตาย ลายที่3นะฮะวิขะลาลามอนคือ Digimon เผ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประเภทวัคซีนร่างสมบูรณ์ผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเชนวูมอนปีนักษัตรของเขาก็คือปีกุลนะฮะเขาเป็น Digimon ที่ชอบสังเกตที่จะมองทุกอย่างจากไกลๆแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวเรียกได้ว่าฟังดูโรคจิตพอสมควรนะฮะแถมเขาเนี่ยยังมีทักษะพิเศษก็คือการนอนโดยไม่จำเป็นต้องหลับตานะฮะแต่เขาก็จะตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าเสียงกรนของตัวเองมันดังมากนะฮะแถมเขาเนี่ยยังนอนกัดฟันอีกด้วยเขาสามารถพ่น Treasure Whale ออกมาจากปากได้นะฮะซึ่งมันจะส่งผลต่างกันขึ้นอยู่กับสีของมันสีน้ำเงินมีไว้จับศัตรูสีเหลืองนะฮะสามารถวางของลงไปได้และมันจะมีรูปร่างคล้ายกับแผ่นดิสส่วนสีเขียวนะฮะถ้าหากมันพุ่งผ่านใครไปจะสามารถรักษาบาดแผลของคนคนนั้นได้ทันทีโอ้โหเขาบอกเลยว่ายังมีอีกมากมายนะฮะแต่ในอนิเมะเนี่ยไม่มีให้เห็นนะแถมคนออกแบบความสามารถเขาเนี่ยน่าจะทำไม่ครบทุกสีด้วย ในอนิเมะนะฮะเรียกได้ว่าเขาเนี่ยคือตัวหายนะของแท้เลยเพราะว่าขนาดตัวที่ใหญ่มากแค่เดินไปเดินมาเนี่ยชินจูกุเนี่ยก็แทบจะพังพินาศแล้วถึงแม้ว่าพวกทาคาโตะเนี่ยจะพยายามโจมตีไปกี่รอบก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าคิวบิมอนบอกว่าตราบเท่าที่ยังไม่สามารถเป็นร่างสมบูรณ์ได้ก็ไม่มีทางสู้ชนะนะฮะแต่ด้วยความมุ่งมั่นของแต่ละคนนะฮะทำให้พวกทาคาโตะเนี่ยสามารถเรียกบลูการ์ดออกมาแปลงร่างได้จึงทำให้พวกเขาทุกคนนะฮะกลายเป็นร่างสมบูรณ์แล้วก็เข้าไปต่อสู้แต่ถึงจะเป็น3รุม1นะฮะด้วยร่างสมบูรณ์เนี่ยพวกทาคาโตะก็ยังต้องต่อสู้อย่างยากลำบากและก็ขณะต่อสู้กันมันๆนะฮะมิซุโอะเนี่ยก็ใช้ชักไก่อีกแล้วนะฮะหวังว่าจะย่อยสลายข้อมูลดิจิมอนทุกตัวแต่ด้วยฝีมือของมาคุรามอนนะฮะโดยการใช้ Treasure Ball เนี่ยปาเข้าไปในชักไก่ทำให้ชักไก่นั้นพังทลายอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะทุกอย่างก็เลยกลับสู่ปกติแล้วก็สู้กันต่อด้วยความพยายามของทาคาโตะแล้วก็เมกาโลกราวมอนนะฮะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถจัดการวิขะลาลามอนลงได้แต่ถือว่าคนนี้จ้างมาแพงจริงนะฮะลุมเนี่ยยังไม่ชนะง่ายๆเลยนะฮะแบบหืดขึ้นคอถึงจะสามารถล้มเขาได้แม่เรียกได้ว่านักแสดงรายนี้เนี่ยคุ้มค่าแสดงเลยหลังจากที่เขาตายไปแล้วนะฮะก็เลยทำให้เบคของเชนวูมอนทั้ง3ได้หมดไปละหมดลูกน้องไปอีกหนึ่งรายท่าไม้ตายของเขาก็คือสุกาละนะฮะหรือ Fusion Ball เป็นการพ่น Treasure Whale สีแดงใส่ศัตรูซึ่งมันมีความสามารถในการกดทับไม่ให้สามารถศัตรูขยับได้นะฮะและก็ Ball Block นะฮะจะเป็นการสำลอกเอาสารเหนียวสีดำใส่ศัตรู ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับประวัติของเหล่า Deva ใน part ที่ 3 นี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลยเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ